ไม่แปลกใจอะค่ะ <laughs> พันบาท ยังไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าไง ก็เลยลองโทรมาถามดู โทรถามเซลล์เขาดู ตอนแรกไม่ไม่ไม่แน่ใจ เพราะว่าโบรกเกอร์มันมีเยอะ คือไม่แน่ใจก็ยังยังดูว่าเวลาทำเอกสารสัญญาอะไรเนี่ย ก็ต้องถามว่าไปทำที่ไหนอะไรยังไง ถ้าทำที่ในแบงก์เราถึงจะทำ แต่ถ้าทำข้างนอกเนี่ยเราเราจะเราคิดว่าเราไม่ทำ
อืมกลัวใช่ไหมคะ
เพราะว่าเรากลัว
อืม
<laughs> เพราะมันมีเยอะอ่ะ เราเราเราก็ไม่รู้จักกันใช่ไหม เราก็ไม่สามารถจะไว้ใจใครได้อะค่ะ
ค่ะ
คือตอนแรกห้าพันเนี่ยเราไม่รู้ว่ารายได้ขั้นต่ำเท่าไหร่ถึงจะซื้อได้ ก็ถามรายละเอียดจากเซลล์ เซลล์ก็บอกว่าเออน่าน่าจะสักประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลยลองดูว่าเราเงินเดือนเราจะได้ไหม ให้เช็คปรากฏว่าได้ก็ตัดสินใจซื้อ